มาครับผมคุณผู้ชมครับสายฟรี X Ac Milan ที่คุณผู้ชมรอคอย อี พี นี้ อี พี ที่สองครับ เปิดประเดิมไปด้วยหน้าตาครับผมนะ คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ เอส วี ไอ พี โอ้โหต้องบอกว่าผมโชคดีมากๆทุกคนนะผมนะ ได้ เอส วี ไอ พี จากกิจกรรม Lucky Wheel เว้ย ตอนสุ่มนี่คือก็ต้องบอกว่าคาดหวังอยู่ทุกคนครับ และมันออกมาให้ผมถึง เจ็ด วันคุณผู้ชมครับ ปัจจุบันที่ผมทำคลิปตอนนี้คือ เอส วี พี ก็หมดแล้วด้วยทุกคนครับผม อันนี้คือ ไอ ดี สายฟรีเผื่อใครไม่ทราบทุกคนครับ สายฟรีที่แบบไม่เติมแม้แต่บาทเดียวครับผมนะ และ ไอ ดี นี้เป็นสายฟรีที่แบบเราเพิ่งสมัคร เพราะฉะนั้น เอส วี พี เนี่ยจะไม่มีทุกคนครับ ได้ตรงนี้มาถือว่าโชคดีมากนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น footage ตอนที่ผมสุ่มด้วยครับ ด้วยความที่ผม on ในโน้ตบุ๊กทุกคนครับ คือโปรแกรมอัดหน้าจออะไรมันก็ไม่มีครับ ผมเลยตัดสินใจใช้โทรศัพท์เนี่ยอัดหน้าจอตอนที่ผมเปิดได้ ปกติไอ้ตัว Lucky Wheel เนี่ยผมจะอัดคลิปทำด้วยครับ แต่ตอนนั้นคือใจหนึ่งอ่ะขอแค่วันเดียวพอเว้ยทุกคนครับ แต่มันออกมาให้ถึง เจ็ด วัน โอ้โห เรียกได้ว่าอยู่ต่ออีก หนึ่ง สัปดาห์ครับสำหรับ เอส วี พี ครับ แล้วก็นี่จะเป็นของทั้งหมดครับผมนะของกิจกรรม Lucky Wheel ก็ถ้าเกิดว่าดู footage อะไรเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามารับกันทุกคนครับ มาทุกคนครับ ขออนุญาตรับมาเลยนะครับผม นี่จะเป็น เอส วี พี เจ็ด วันนะครับ เจ็ด วันเลยนะเว้ยทุกคนสำหรับสายฟรีครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ สองร้อย เอ็ม ครับผมมีกงมีการ์ดด้วยนะครับ อ่ะนะครับโอ้แล้วแสดงว่าวันนี้ผมต้อง on ใหม่นะ แล้วก็พาคุณผู้ชมมาดูทีมกันก่อนนะผมนะ ปัจจุบันเนี่ยผมใช้ทีมนี้ในการไต่ rank ด้วยครับ คือคลิปที่แล้วเนี่ยผมบอกไปว่าเดี๋ยวผมจะใช้ตัวฟรีใช่ไหมครับ ไอ้พวกการ์ดฟรีเนี่ยในการไต่ rank ครับ แต่ไปเล่นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มแบบเล่นยากขึ้นเรื่อยๆครับผมนะ ผมเลยตัดสินใจควักตังค์ซื้อแบบไอ้พวกเนี้ยนะครับนักเตะทั้งหมดเนี่ยเป็นบวกหนึ่งครับ แล้วก็ใช้การ์ดเนี่ยตีเอานะครับนะครับ ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นบวกสองมีบวกสามบ้างไอ้พวกแบ็คไอ้พวกมัลดินี่แบบตัวหลักๆอะไรเงี้ย แล้วก็มีบวกสี่นะสำหรับเบอร์ดี้ที่เหลือเนี่ยนะครับ บางตัวก็ยังแบบบวกหนึ่งอยู่เลยนะครับ ส่วนในพวกเนี้ยบวกสองบวกสองบวกสองตรงนี้ผมนะ ผมใช้เซตนี้ในการไต่ rank ครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าไต่ rank ครับผมนะตอนนี้ผมไต่ขึ้นมา World Class สามไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมนะสำหรับสถิติครับผมนะชนะ ยี่สิบสอง แล้วก็โดนตกไป สาม เกมนะครับ แล้วที่จริงเนี่ยคลิปนี้ยังไม่จำเป็นต้องอัดก็ได้ทุกคนครับ แต่วันนี้วันอาทิตย์นะครับผมนะวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยวันอาทิตย์มันมีกิจกรรมครับนะครับแล้วก็ด้วยความที่ ไอ ดี อื่นๆเนี่ยผมไต่ขึ้น Challenger ไปหมดแล้วทุกคนครับ คือจะให้มานั่งกดถามว่าได้ไหมมันก็ได้นะทุกคนครับผมนะ แต่ประเด็นคือผมอยากช่วยขับ หนึ่งหนึ่งขับนี้ด้วยครับ รวมถึงขับหลักด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นครับผมนะขับ หนึ่งหนึ่ง ทุกคนครับ เราอาจจะต้องใช้งาน ไอ ดี นี้หน่อยทุกคนครับสำหรับ NagsTV X Milan นะครับผมนะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมาเสริมทัพหน่อยครับ คลิปนี้ก็เลยมาไว คือตอนแรกก็ว่าจะดองเพิ่มอีกประมาณสักสัปดาห์หนึ่งเป็นสองสัปดาห์อะไรเงี้ยทุกคนครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเราเพิ่งทำคลิปไปเนาะทุกคนครับ เพิ่งผ่านไปเจ็ดวันเองนะครับ สัปดาห์เดียวเจ็ดวันทุกคนครับ แล้วก็คลิปนี้จะมีของรางวัลตัว World Class ตัวนี้ด้วยนะนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดแยกแล้วกันนะนะเผื่อใครแบบเอ้ยยังไม่เคยขึ้น World Class เนี่ยจะได้รู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ปกติเนี่ยมันจะมีแจก เอส วี พี ด้วยนะ แต่เหมือนจะไม่มีอ่ะ ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันทุกคนครับ เออผมจำได้ว่าไอ้ของรางวัลแรงเนี่ยเหมือนจะแจก เอส วี พี นะ แต่พอเอาเมาส์ชี้เนี่ยเหมือนจะไม่มีนะก็งงเหมือนกันทุกคนครับอ่ะประมาณนี้ครับสำหรับของครับก็เลยครับเป็นที่มาของวันนี้ที่แบบอัดคลิปเร็วนะครับถ้าเกิดว่าตัดทันวันอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวผมจะลงให้วันอาทิตย์เลยก็คือวันที่ผมอัดเนี่ยตอนนี้หกโมงอัดเสร็จผมจะไปนอนครับตื่นมาเดี๋ยวตัดให้แต่ถ้าเกิดว่าตื่นสายครับหรือว่าไม่ทันจริงๆก็เดี๋ยวรอวันจันทร์นะครับอ่ะอันนี้คือของรางวัล rank World Class ทุกคนครับแล้วก็ ไอ ดี นี้ผมคิดว่าน่าจะไต่ถึง Challenger แหละนะครับสำหรับซีซั่นนี้ตอนแรกคิดว่าจะเอาแค่ World Class แต่คิดไปคิดมาก็แม่นะครับไหนๆก็จะได้ทำกิจกรรมแล้วทุกคนครับของข้างในมีประมาณนี้ก็ผมนะเผื่อใครที่แบบเอ้ยยังไม่เคยขึ้นนะครับมี สามหมื่น เอ็ม หวานเจี๊ยบนะครับการ์ดไอคอนบวกห้าเนี่ยตัวไหนก็ได้ที่เป็น เอซีมิลานนะครับถ้าเกิดว่าออกตัวเกลือบ่อยๆเนี่ยผมขอเปาโลฟูเต้ก็ได้ นะครับหลักๆวันนี้เดี๋ยวเรามาเสริมทัพกันด้วยนะครับเอามาเดี๋ยวเปิดโชว์ก่อนทุกคนครับ ปึ้งมานะครับอย่างที่ผมบอกนะตอนแรกเหมือนได้ เอส วี พี นะ แต่ตอนนี้เหมือนจะไม่ได้ผมก็งงเหมือนกันจากนั้นเดี๋ยวมาดูตังค์ครับผมนะตังค์ต้องบอกว่าเยอะทุกคนครับผมนะเยอะมากๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูตัวที่แบบมันลุ้นก่อนนะครับ มานะครับคลิปเริ่มต้นเนี่ยตอนนี้เริ่มต้นเรามีเงินอยู่ประมาณ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับคลิปที่แล้วเหมือนมีประมาณนี้แหละแต่ผมก็ควักตังค์ไปซื้อนักเตะทุกคนครับแล้วก็ตีบวกขึ้นบวกสองเอา นะครับอันที่จริงใช้การ์ดฟรีเล่นได้ไหมสำหรับผมผมก็คิดว่าใช้ได้นะแต่ผมก็แบบไม่ได้อยากมานั่งเน้นแบบแรงแบบแค่นี้ทุกคนนึกออกไหมเออถ้าเกิดว่าเป็น ไอ ดี หลักมันยังพอนั่งเน้นได้ทุกคนครับผมก็เลยคิดว่าเออไหนๆก็แบบจะไต่จริงจังและวันนี้ทำคลิปเลยนะครับได้ตังมาไปเสริมตัวเล่นง่ายดีกว่านะครับ จะได้แบบไต่ช่วยคลับแบบชิวๆเออนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะมาดูตังครับตอนนี้ขึ้นไป หนึ่งแสน เอ็ม โอ้ my god นะครับแสน เอ็ม สายฟรีคุณผู้ชมนี่คือสองสัปดาห์นี่คือสิบสี่วันนะ นะครับไม่แน่ใจว่าสิบสี่วันเป๊ะหรือเปล่าเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปนับครับได้ตังมาทั้งหมด สองแสน เอ็ม ครับ สองแสน เอ็ม คุณผู้ชมฟังไม่ผิดฮะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมานับดีกว่าครับผมนะเดี๋ยวไม่เชื่อว่ากี่วันนะครับอย่างที่ผมบอกผมเริ่ม ไอ ดี แรกนะสมัคร ไอ ดี แรกคือวันเสาร์นะครับวันแรกเลยก็คือวันเสาร์ครับหนึ่งอันนี้เจ็ดใช่ไหมสาม ห้า หก เจ็ด เจ็ด สิบสี่ สิบห้าวันนี้วันที่สิบหก ก็สองสัปดาห์ครับกับอีกสองวัน นะครับมีตัง สองแสน เอ็ม กับมูลค่าทีมเมื่อกี้เนี่ยประมาณกลมๆประมาณหมื่นหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเปิดประวัติให้ดูอีกนะเออเดี๋ยวหาว่าไม่เชื่อที่จริงแบบผมเปิดให้ดูทุก ไอ ดี ไปแล้วนะสำหรับประวัติการเติมตังค์นะแต่เดี๋ยวไม่เชื่อว่าเฮ้ยแอบเติมนั่นนู่นนี่หรือเปล่าทุกคนครับ ศูนย์ครับ สองแสน เอ็ม ศูนย์ เอฟ ซี นะครับแล้วคือ เอส วี พี เจ็ดวันตรงนี้นะครับเป็นไงดวงดีไหมคุณผู้ชมครับดวงดีจัดๆผมบอกเลยนะสำหรับ ไอ ดี นี้ครับแล้วก็เหมือนจะมีการ์ดลุ้นบวกแปดนี้ด้วยนะอันนี้คือการ์ดจากกิจกรรมสายฟรีทุกคนครับเดี๋ยวนี้คือเก็บไว้หลังสุดแล้วกันนะครับโอ้โหแล้วพวกการ์ดการันตีบวกห้าครับมีการ์ดคลับด้วย นะครับแล้วก็เฮ้ยอันที่จริงเนี่ยจะมีมากกว่านี้ผมลืมนะครับเนี่ยมันจะมีตรงนี้ด้วยนะผมนะสำหรับ new user ครับหรือว่าไอตัว part ฟรีนะครับผมยังไม่ได้เล่นอันสุดท้ายก็คือตัวนี้ครับเดี๋ยวจะได้ตังค์ตรงนี้อีก สองหมื่น คือโบต้าเนี่ยผมไม่อยากกดสุ่มไปนะ <laughs> ช่วงนี้ครับสุ่มไปปวดหัวเดี๋ยวรอทีมงานผมว่างนะเดี๋ยวกดกับน้องๆเอานะแล้วก็จะได้การ์ดไปนี้เดี๋ยวเอาไปเปิดคลิปหน้าแล้วกันนะครับยังไงวันนี้มูลค่าขั้นต่ำเราเนี่ย สองแสน เอ็ม แน่นอนครับสำหรับทีมทุกคนครับมาเดี๋ยวเรามาหาเพิ่มกันทุกคนครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดการ์ดก่อนเลยครับผมใครชอบใจซีรีส์การทำทีมแบบนี้ครับยิ่งนี่เป็นสายฟรีด้วยนะครับมีหลายๆคนในคอมเมนต์บอกว่าทำตามอยู่นะยังไงผมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจหน่อยแล้วกันทุกคนครับผมจะได้รู้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยชอบการทำทีมแบบนี้นะครับจะได้มีแบบคอนเทนต์แนวนี้ออกมาให้คุณผู้ชมเนี่ยรับชมเรื่อยๆมาทุกคนครับผมนะทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบชิ้นทุกคนครับอันนี้จะเป็นการ์ดปกติก่อนนะครับจากนั้นเดี๋ยวเราไปเปิดการ์ดบิ๊กเบิ้มของเรานะครับฝากกดไลค์หน่อยทุกคนครับไปครับ ผมอัดคลิปแล้วนะโอเคแหมถ้าไม่อัดนี่แย่เลยนะเดี๋ยวคุณผู้ชมงงว่าเงินมาจากไหนนะครับหวังแบบ สี่หมื่น ห้าหมื่น ก็ยังได้ นะครับมาดูครับผมคุณผู้ชม แล้วมันไฟไง อังกฤษ การรุกอังกฤษเหรอ เปเรรา เจมแมดิสันสี่หมื่น ไอ้เชี่ยโซโบอีกบวกสามครับ เดี๋ยวมาลุ้นครับคุณผู้ชมนี่คือสายฟรีครับอย่างที่บอก อีวานนิวสันพันหนึ่งโอเค สองพันครับสามพัน เนสตาสามพันหกทุกคนครับจอห์นแม็กกินห้าพันครับลิคคิวเม่ห้าพันสามครับ อู้หูโครเซ่หมื่นเจ็ด โซโบสามหมื่นครับและเจมแมดิสันอีกสี่หมื่นสองครับ สี่หมื่นเจ็ดหมื่นผมให้เซตนี้ไปเลยหนึ่งแสน เอ็ม ครับคุณผู้ชม โอ้โหสมัครรหัสสองสัปดาห์ครับ เงินสองแสนไม่พอครับผมนะนะครับยังไม่จบด้วยครับอันนี้คือเซตที่สองครับแล้วคุณผู้ชมดูการ์ดครับการ์ดการันตีไอคอนแบบเนี้ย การ์ดลุ้นบวกแปดแบบเนี้ยแล้วนี่คือสายฟรีทั้งหมดอย่างที่ผมบอกครับส่วนในพวกนี้คือการ์ดจากคลับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมสิบเจ็ดใบสุดท้ายครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มาดูกันครับร่ำรวยหรือเปล่านี่คือสายฟรีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับมาครับ เชี่ยตื่นเต้นว่ะ เอาละครับคุณผู้ชม จับตาจับตูดเซตที่แล้วแสน เอ็ม ครับมาดูเซตนี้ครับ ขอไอคอนเถอะไอคอนไอคอนหรือบวกแปด ไอคอนครับ ไนจีเรียโอ้โห เจเจเหรอ <laughs> เจเจโอโกชาบวกแปดเกลือแน่เลย โอ้โห บวกแปดออกบวกหกเหรอ โอ้เซตที่แล้วอย่างดีเซตนี้อย่างเกลือครับคุณผู้ชม เจ เจ โอโคชาครับอ่ะไม่เป็นไรครับ ลิคิวเม่ครับผมลีคังอินครับโอ้โหลามเมอร์ นะครับถ้าแปดก็น่าจะก็ได้อยู่อะแต่มันไม่แปดว่ะโคลูโมนี่ครับเดส ซอรี่มาร์ชครับผมนะมีโรบี้คีนครับลิโก้รูอิสครับแล้วก็เจเจโอโคชาครับคือถ้าเกิดว่าเป็นบวกแปดนะเมื่อกี้คือแบบโอ้โหร่ำรวยจัดๆไลเมอร์เท่าไหร่อะไลเมอร์ร้อยสิบเจ็ด สี่หมื่นโอ้โหแปดก็ไม่ได้เนาะทุกคนครับแล้วก็ไอคอนเดี๋ยวผมว่าไม่เกลือเกินโอ้โห นะครับขายออกอยู่แหละแต่อาจจะต้องใช้เวลาครับคือสำหรับผมถ้าเป็นฟูเต้ก็ยังดีอ่ะ มันแบบได้เล่นก่อนเว้ยโหแล้วดูฮะ ถามว่าขายออกไหมก็หมื่นหนึ่งอ่ะมันเป็นวัตถุดิบตีบวกได้อยู่ครับ แต่ขายออกกี่โมงนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวลองขายเป็นเซตแบบราคาปกติดูครับ เซตวันนี้เราได้ประมาณแสนแปดนะครับเกือบแสนเก้าขายต่ำได้แสนหกอ่ะผมตีให้แสนห้านะนะครับตัดเจเจโอโคชาออกครับผมนะตังสองแสนนักเตะอีกแสนห้า โอ้โหสุดยอดคุณผู้ชมครับเอามาเดี๋ยวเรามาไล่ขายนักเตะกันครับเจมแมดดิสัน เจมเนี่ยผมว่าได้อยู่นะ สี่หมื่นเจ็ดพัน กราฟถือว่ามีการซื้อขายบ่อยอยู่ทุกคนครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับแล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าผมจะอยู่แบบรอดูมันขายออกหรือเปล่านะทุกคนครับ หนึ่งร้อยสิบสี่หมื่นเก้าพัน ครับจัดไปครับผมนะ โคเซ่โซโบเนี่ย น่าตีว่ะ คุณผู้ชม บวกสี่หกหมื่นนะ ผมมีแบบตีซ้ำไหมถ้ามีตีซ้ำหน้าลองครับแค่บวกสี่อะ แต่วัตถุดิบมันคือหนึ่งร้อยสิบสี่เว้ยคือถ้าเกิดว่าขายสูงได้เนี่ยผมว่าเอ้ยแต่ผมว่าสูงได้อยู่นะ ถ้าติดผมว่าสูงได้อยู่ทุกคนครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ดูจากกราฟครับดูดิ คนน่าจะซื้อแบบไปขึ้นบวกห้ากันเพียบเลยครับ ถ้าติดเนี่ยแล้วขายสูงออกเนี่ยผมมองว่าคุ้มนะสำหรับโซโบครับเพราะว่าตัวนี้สำหรับผมผมคิดว่าขายออก นะครับสำหรับโคเซ่นะมาซื้อเป็นแบบวัตถุดิบตีบวกได้ครับโอโคชาเนี่ยไม่รู้ว่าจะขายออกกี่โมงครับ แล้วก็ ร็อบบี้คีนนะครับ คีนก็โหเต็มตลาดครับเอาเลยปะล่ะคุณผู้ชม นะครับ เอาซะหน่อยแล้วกันครับคุณผู้ชมครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าปกติเนี่ยผมไม่ค่อยให้คุณผู้ชมเนี่ยตีบวกสักเท่าไหร่ครับเน้นย้ำว่าไม่ควรทำ นะครับถ้าสายฟรีเนี่ยผมแนะนำเลยครับขาย อย่าเสี่ยงเลยครับมาผมจะใช้อัปเกรดซ้ำ มีโอกาสสองรอบครับคุณผู้ชม นะครับแหม เสียวๆอยู่นะคุณผู้ชม มัน <laughs> ต้องได้แหละทุกคนนะครับ มั่นใจหน่อยแล้วกัน ผมเชื่อว่ามันต้องติดครับมีอัปเกรดซ้ำมีโอกาสตีสองที นะครับ มาครับ โดมินิกโซโบไซ บวกสี่ hard work โอ้โห ไอ้เชี่ย เอาละไง เอาละไงครับคุณผู้ชม เอาครับ อันนี้อัปเกรดทุกคลาสยกเว้นไอคอนผมใช้อันนี้แล้วกันนะ มันเป็นหนึ่งถึงห้าครับคุณผู้ชมครับ ขอร้องล่ะไอ้เชี่ย เจ็ดหมื่นกู มาหน่อย โดมินิก สโปไซ บุกซี่ โอเค สวยงาม เป็นการตีบวกสี่ที่แบบลุ้นชิบหาย นะครับถ้าเกิดว่าเป็นใน ไอ ดี หลักนี่เรียกได้ว่าตีทิ้งนะฮะ โอ้โหแต่ ไอ ดี แบบนี้ครับ ไอ ดี สายฟรีแบบนี้นี่ถือว่าคุ้มค่าสุดๆคุณผู้ชมครับและที่ผมขายสูงฮะ นะครับผมมั่นใจว่าขายออกผมดูจากกราฟราคาละคือถ้าเกิดว่าตัดทางด้านของโอคชาออกไปเนี่ยผมคิดว่าน่าจะที่จริงมันอาจจะแบบดูไม่ค่อยได้กำไรเท่าไหร่นะนะครับไม่ก็อาจจะได้กำไรสักสักนิดสักหน่อยอ่ะทุกคน แต่สำหรับผมผม happy นะ คุณผู้ชมถ้าเกิดว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ตรงนี้ขายออกผม happy สุดๆคุณผู้ชมครับขายไปเลยครับสูงไป นะครับส่วนจอห์นแม็กกินฮะอ่า อืมไม่ดีกว่า ห้าถ้วนแล้วกัน <laughs> ขอหน่อยฮะ นะครับเดสเหรอเดสก็ห้าถ้วนไป เออ อ่ะที่เหลือเดี๋ยวผมโยนก็ได้ครับอ่ะเดี๋ยวตัวนี้ขอดูกัน แหมแต่กราฟมันก็มันมีแววอะสามห้าแล้วกันครับ เนสต้าเฮ้ยแต่เนสต้าผมใช้ได้นะปีนั้นเก่งปะ นะครับอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับน่าจะมีปีที่แบบเก่งกว่านี้อยู่ไม่เป็นไร
A few moments later.
มาครับผมตัวหลักๆตอนนี้ขายออกเป็นที่เรียบร้อยทุกคนครับผมนะก็ถือว่าได้อยู่แหละทุกคน นะครับอาจจะแบบมีหลายๆตัวที่แบบยังไม่ออกไอ้พวกตัวหลักพันแต่ก็ถือว่าดีละทุกคนครับที่แบบไอ้สองตัวนี้มันไปก่อนทุกคนครับอ่ะเดี๋ยวเรามารับตังค์กันก่อนนะผมผมไม่รอแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ก็ยี่สิบกับสามสิบนาทีละ นะครับอย่างที่ผมบอกผมจะอยู่ถึงประมาณเจ็ดโมงครึ่งแล้วกัน นะครับโดมินิกโซโบสไลครับ อ่าสักประมาณอันนี้คือคูปองฟรีที่เราได้มาใช่ไหมครับผมเอาสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกันครับอาจจะยังไม่ถึงสามสิบเดี๋ยวสามสิบเก็บไปก่อนนะครับแล้วก็ตัวเจมแมดดิสันเนี่ย สี่หมื่น นะเอา สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับที่เหลือก็เดี๋ยวรับมาเลยนะครับผมนะเราจะได้ตังค์ตรงนี้อีก หนึ่งแสน เอ็ม โอ้โห เหมือนฝันไหมทุกคน นะครับสายฟรีที่เพิ่งสมัครทุกคนครับสองสัปดาห์ล่อไปแล้วตรงนี้ครับ สามแสน เอ็ม ครับ โอ้โหสุดยอด นะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดครับ สามแสนกับ แปดพัน เอ็ม แล้วผมบอกเลยว่าผมขายพวกนี้ได้อีกนะเนี่ยโอ้แต่ตัวลูอิสเนี่ยอาจจะต้องแบบทิ้งไว้ยาวๆนะ ไม่รู้ว่าจะแบบมีโชคมีดวงหรือเปล่าแต่ก็ตั้งขายไว้แหละทุกคนไม่เป็นไรครับเรามีสามแสนทุกคนครับผมอยากจัดที่มันฟูลเลยนะนะครับอาจจะมีลดบ้างอาจจะมีเพิ่มบ้างในบางตำแหน่งเพราะอย่างที่ผมบอกครับหลักๆเราจะจัดตัวปุ๊บเพื่อไปไต่แรงครับผมนะเก็บทางด้านของกิจกรรมคลับด้วยนะครับแล้วก็จะไต่ไปถึง Challenger เพื่อแบบเก็บรางวัล Challenger ด้วยนะครับคลิปหน้าจะได้เปิดการ์ดไอคอนอีกนะขออนุญาตแก้มือครับโอโคช้ามันโคตรเกลือนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตำแหน่งที่มันสำคัญก่อนครับนะอย่างเช่นกองหน้าคุณผู้ชมกองหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาอังเดรเชฟเชนโกปีนี้แล้วกันนะครับ ซี ซี สำหรับผมเนี่ยเป็นปีที่รู้สึกว่าชอบมากๆนะครับพลังแฝงอาจจะแบบไม่ได้ดีเท่า แอล เอ็น แต่ผมรู้สึกว่าปีนี้ก็เก่งแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งรับก่อนนะตั้งรับสักประมาณห้าสองอะ ห้าสองแล้วกันทุกคนครับขออนุญาตปาดหน้าคนนี้นะไม่แน่ใจว่าตื่นมาจะได้หรือเปล่านะแต่ที่จริงห้าหกก็ได้นะ สำหรับผม ห้าหมื่นหกพัน เนี่ยก็ถือว่าโอเคครับเอาสูงแล้วกันนะตื่นมาจะได้ชัวร์ๆครับ ไหนๆก็มีตังค์ละขอใช้ซะหน่อยครับเอาต้อง cancel ในพวกนี้ออกก่อน สามหมื่นแปดพัน กุลริดไม่แย่นะ เฮ้ย ปกติกุลริดนะแพงกว่านี้นะ ราคาต่ำสามสามไม่เป็นไรครับสามแปดผมถือว่าสวยอยู่ซื้อมานะครับกุลิตปีนี้ต้องเอามาแบกหน่อยนู่นครับเอาออกไปนะครับอ่ะทีนี้ก็จะเหลือ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ริคาโดกาก้าครับ กาก้าสำหรับผมก็ต้องมีนะครับอันที่จริงราคาเนี่ยผมถือว่าแรง นะครับถ้าเกิดว่าจะรอจริงๆอ่ะผมว่ารอได้นะ นะครับผมว่ากาก้าเนี่ยอย่างมากผมให้สักสอง ตังเหลือป่ะวะอ่ะเดี๋ยวเก็บกาก้าไว้ก่อนด้วยนะครับถ้ากาก้าตังเหลือเดี๋ยวมาซื้อโรนัลดินโญ่ครับดินโญ่เนี่ยห้าหมื่นเก้าพันผมซื้อครับ ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยนะครับเคยขึ้นไปถึงประมาณ เจ็ดแปดหมื่นด้วย ซื้อมาทุกคนครับอ่าเดี๋ยวคลิปนี้อาจจะเป็นการแบบจัดทีมสดๆนะทุกคนครับไม่รู้ว่ามันจะน่าเบื่อหรือเปล่ายังไงกราบขออภัยนะครับเดี๋ยวผมจะตัดทุกอย่างเนี่ยลงไปเลยนะครับทุกคนครับจะได้แบบไม่ต้องวุ่นวายอะไรมากมายนะครับตัวเปาโลมาลดินี่ครับ ต่ำด้วยเอาครับคุณผู้ชมครับซื้อมา เอาสิเอาตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งแสนครับคุณผู้ชมครับต้องบริหารละ <laughs> ต้องบริหารดีๆแล้ว เตโอโฮนองเดสครับเตโอเอามาก่อนครับสูงไม่เป็นไรครับแบ็กซ้าย นะครับเหลืออยู่แสนหนึ่งครับแต่คนที่ต้องซื้อเนี่ยมีห้าตัว นะครับ ตัวเอสเซียงสำหรับผมเอสเซียงก็เก่งนะผมจะเน้นไปที่เกมรุกก่อน นะครับเพราะฉะนั้นริคาโดกาก้าผมซื้อเลยแล้วกันทุกคนครับ สองหมื่นหกพัน อันนี้อาจจะดูแรงนะฮะอาจจะดูแรงไปนิดนึงนะครับแต่สำหรับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อมาเล่นก่อนซื้อมานะครับเหลืออยู่ แปดหมื่น เอ็ม ครับผมนะตัวคาฟูปีนี้ผมเอามาลด เอฟ พี นะครับ เพราะฉะนั้นสองแปดครับโอเคดีกว่าแบบซื้อ สามหมื่น อยู่นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาขายเนี่ยเขาต้องขายให้เราก่อนนะครับซื้อมานะครับตังผมเหลือ ห้าหมื่น ทุกคนครับ ห้าหมื่น โอ้โหผมใจผมก็อยากได้ตัวนี้อ่ะคุณผู้ชม โตโมริไอ้กลางรับเนี่ยผมบอกเลยว่าใช้บวกหนึ่งบวกสองไปก่อนได้ เพราะผมเป็นคนที่แบบเล่นกลางรับแบบตัวปกติก็เล่นได้นะ ผมแบบไม่ได้ซีเรียสครับ ตัวสุดท้ายครับผมนะสำหรับคลิปนี้ทุกคนครับเราอาจจะเสริมไม่ครบนะเสียดายนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเราซื้อมาก่อนครับสำหรับฟิกโยโตโมริ ห้าหมื่นเก้าพัน เอ็ม ครับเท่านี้ครับผมนะเราก็เกือบครบแล้วครับจะบอกว่าครบก็ไม่ได้ด้วยทุกคนครับเกือบครบแล้วนะครับผมนะสำหรับเซตนี้ของเราครับเดี๋ยวขออนุญาตรับมาก่อนเลยทุกคนครับผมนะตรงนี้ครับ หนึ่งแสนหกหมื่น นะเพราะว่าตัวหลักๆเนี่ยเรายังไม่ได้นะครับแล้วก็จะเหลืออีกประมาณสามตัวครับที่เราตั้งรับอยู่ก็คือโรนัลดินโญ่อังเดรเชฟเชนโกแล้วก็คาฟูซึ่งไอ้สามตัวนี้ผมตั้งสูงทุกตัวถ้าเกิดว่าผมรอถึง เจ็ดโมงครึ่งไม่ไหวเนี่ยถ้าผมไปนอนก่อนนะเดี๋ยวผมจะตัด footage ตอนที่แบบผมรับได้แล้วแล้วกันเนาะจะได้ดูว่าเฮ้ยทีมมันเนี่ยครบและเรียบร้อยนะครับคลิปนี้ผมคิดว่าไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมละนะครับผมตอนนี้ผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วทุกคนนะครับแม่งจะเจ็ดโมงครึ่งแล้วเนี่ยนะครับยังไงก็น่าจะลาไปด้วยคลิปนี้แหละทุกคนครับไฮไลท์ไม่น่ามีเพราะว่าไม่ได้อัดไว้นะครับตอนไต่ขึ้น World Class ไม่ได้อัดไปเลยนะยังไงก็เจอกันอีกทีเนี่ยผมคิดว่าน่าจะ Challenger แล้วสำหรับ ไอ ดี นี้ครับแล้วก็คลิปหน้าเนี่ยนะครับยังไงเดี๋ยวเรามาเจอแน่นอนครับสำหรับของรางวัล Challenger แล้วก็คลิปหน้าไอ้สองตัวเนี้ยบวกห้าแน่นอนนะครับหรือผมอาจจะแบบเปลี่ยนเป็นปีอื่นนะยังไงก็ฝากติดตามไปด้วยครับสำหรับซีรีส์สายฟรีของเรานะครับชอบใจผมฝากกดไลค์กดติดตาม Channel NagsTV ด้วยแล้วกันครับผมนะอย่างที่ผมบอกครับถ้าเกิดว่าผมได้เชฟตื่นมานะครับได้เชฟได้ดินโยคุณผู้ชมน่าจะเห็น footage ที่กำลังแบบอยู่ตอนนี้นะไปทุกท่านผมในคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมครับค่าทีมน่าจะ สามแสนแล้วนะครับทุกคน happy ครับสองสัปดาห์ สามแสน เอ็ม สุดยอดครับผมเจอกันสวัสดีครับ